ร้อนร้อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มารับประทานกันเลยจ้า คำแรกเด้อ ฟับ
Oh no!
ผัก แซ่บ อร่อยอะ ลาบปลาทูน่า เออ บอกผิด ลาบปลาทูน่ากระป๋อง น้ำเกลือ ลาบปลาทูน่า อ่ะ อ้ำ อ้ำ แตงกวาไม่มี ฉันลืมมะเขือไปได้ไงเนี่ย รอสักครู่นะ มาแล้ว มาแล้วจ้า เพื่อนๆจ้า ลืมมะเขือเด้ ฉันต้มมะเขือนะ มะเขือเปราะกับดอกกระเจียวเด้อ วางไว้นี่เด้อ นี่คือดอกกระเจียวนะ ได้อยู่นะ ดอกกระเจียวลวกแล้ว ดอกกระเจียวลวกแล้ว มะเขือ มะเขือ ก้านดอกกระเจียว กินมะเขือเนี่ย บ่อ้วน น้ำหนักลดเขาว่าเด้อ แต่ถามว่าน้ำหนักลดบ่ มันไม่ลดนะ แต่ว่ามันมีกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่า firm firm fit and firm เออว่ะ อร่อย บอกตรงว่าทำทูน่ากระป๋องนี้ ใส่มะเขือเทศด้วยจ้ะ นี่คือมะเขือเทศนะ มะเขือเทศ มะเขือต้ม ลาบปลาทูน่า บ่อ้วน ประเภทปลา กินแล้วไม่อ้วน อันนี้ลาบปลาทูน่าใส่ แครอท มะเขือเทศ ใส่ไปนำไหม อยากกินเนาะ นึกอยากกินอะไรก็ใส่ไปเลยจ้ะ พรุ่งนี้เมนู ส้มตำไก่ย่าง ดอกกระเจียว เห็นปะ ผักกาดนี่ ถ้าวันนี้เธอไม่หมดผักกาดนะ ฉันจะผัดเธอเย็นนี้ เป็นวันที่ 3 แล้วนะ แต่ว่าก็ยังงามอยู่ ถ้าวันนี้เธอไม่หมดนะ ฉันจะผัดเธอพรุ่งนี้ เออ ฉันจะผัดเธอเย็นนี้ ฉันจะทำเมนูผัดผักเย็นนี้ ถ้าเธอไม่หมดนะ ค่ะ ยำปลาทูลาบปลากระป๋อง เอ้ย ลาบปลาทูน่าสองกระป๋อง ฝนจะตก ฝนจะตก อร่อยดูดนิ้ว เนื้อปลาทูน่าเด้อนี่เด้อ เนื้อปลากระป๋องทูน่าเด้อ มันบ่ได้ขี้ตั๋วเด้อจ้า ไม่ได้ขี้จุเบเบ้เด้อ มะเขือ อ่ะ มะเขือ แซ่บ ฉันต้องผัดเธอเย็นนี้ เดี๋ยวมื้อแลงสิสังหารโหด เย็นนี้ฉันจะสังหารโหดเธอนะผักกาด เพราะว่าเธอไม่มีความสามารถทำให้ฉันกินเธอได้ ผัดใส่หมู จบเลย 3 วันแล้วไม่หมดเลย นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีไม่หมด เพื่อนๆ จ้า รู้สึกว่าตอนนี้อิ่มแล้วนะ เสาในกระเพาะควายวันนี้กินได้น้อยจัง เพื่อนๆ จ้า มา ว้าว ฝนจะตกแล้วนี่ต้องรีบไปเก็บผ้าก่อนเด้อ วาดฝนสิมาแล้วเพื่อนๆ จ้า อุ๊ย มืดครึ้มมาแล้วจ้า ลมมาพร้อม ได้ยินเสียงลมไหม เห็นไหม ฝนจะตก กำลังจะตกแล้วเพื่อนๆ จ้า โอ๊ย ไปซื้อ ยังบ่ทันได้อิ่มเลยจ้าเพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ ทุกคนจ๋า ตอนนี้นะคะ นางฟ้าพาแซ่บกำลังจะรีบมาก เพราะว่าจะไปเก็บผ้า เพราะว่าฝนกำลังมาแล้ว ฝนกำลังมาแล้วเลย อันนี้ขออนุญาตเป็นคำสุดท้ายเด้อ คำสุดท้ายเด้อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน สงสารนางที่ไหน ฝนมา ฝนมาแล้ว เพื่อนๆ จ้า ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว สิขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าฝนมันกำลังมา เห็นว่ามันมืดๆ เนาะ มื้อนี้เนาะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วนี่ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ รีบนะ เดี๋ยวต้องรีบไปเก็บผ้าก่อน เพราะว่าฉันตากผ้าไว้เมื่อเช้านี้ หวัดดีโทษ โอเค เพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ จ้า ฝากกดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้าเด้อ โอเคบ่ ให้เป็นกำลังใจนางฟ้าด้วยจ้าเด้อ รีบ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 สิไปเก็บผ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ